ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่สองนะคะ ดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวก็อยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนเรียกว่าน่าสนใจน่าติดตามน่าค้นหานะคะวันนี้เรียกว่า ท่านใดอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะวันนี้เรียกว่า น่า
มีอะไรที่น่าติดตามนะคะ
น่าติดตามมากนะคะค่ะอาจารย์ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนชาวกับลัคนาจะแตกต่างกันยังไงแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ชาวราศีมิถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ สิบหก มิถุนายนนะคะ ถึง สิบหก กรกฎาคมของทุกปีนะคะ ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตอยู่ภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวคนคู่นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เรียกว่าชาวราศีนะคะก็กำหนดเฉพาะช่วงที่
ค่ะ
วันดังกล่าว สิบหก มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม
ค่ะ
นะ ตรงนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลอื่นๆเข้ามาประกอบนะคะ
ค่ะ แล้ว ชาวราศีลัคนาลัคนาก็แตกต่างกันยังไงคะอาจารย์ค่ะ
แตกต่างนะคะลัคนาอ่า
ลัคนาคือ
ลัคนาเนี่ยนะคะ เป็นจุดกำเนิดนะคะซึ่งต้องใช้ข้อมูลของบุคคลคนนั้นประกอบไปด้วยนะคะ
ค่ะ
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ ที่แน่นอนนะคะ และสถานที่เกิดนะคะ นำมาคำนวณผูกดวงชะตานะคะ แล้วลัคนาของท่านสถิตที่ราศีมิถุนนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศี ชาวราศีก็แค่วันเกิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ลัคนาอ่ะกว้างๆนะคะลัคนานี้ต้องประกอบไปด้วยวันเดือนปีเกิด
กว้างๆค่ะ ค่ะ
และสถานที่เกิด
ค่ะ
และเวลาเกิด
ค่ะ
นะคะ
คือชัดเจนแน่นอนนะคะเวลาเวลาวันเดือนปีเกิดเนี่ยแล้วก็มาคำนวณคำนวณเสร็จปุ๊บก็สามารถหาจุดลัคนาได้
ชัดเจน ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อได้จุดลัคนาแล้วก็มาแบ่งภพแบ่งเรือนสิบสองภพเรือนได้รู้ว่าเหตุการณ์จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะชาวราศีมิถุนอาจารย์ลัคนาราศีมิถุนเนี่ย
ค่ะ
รูปร่างลักษณะหรือนิสัยเอกลักษณ์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนเนี่ยนะคะเราดูที่สัญลักษณ์ราศีก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นราศีนะคะ คนคู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคนคู่เนี่ยเป็นสอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะนิสัยสองอย่างสองทางนะ เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะสองอย่าง บางคนเนี่ยมีทั้งความเป็นหญิงและความเป็นชายในตัวเอง
ค่ะ
นะคะ เรียกได้ว่านะคะ หลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นราศีเพศที่สาม
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมักจะเลือกไม่ค่อยถูก
ค่ะ
นะ ตัดสินใจไม่ค่อยได้
ค่ะ
เป็นทวิภาวะราศีเขาเรียกว่าเป็นสองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีที่สาม ของ ดวงเมืองหรือดวงโลก
ค่ะ
เป็นภพสัชชะของดวงเมืองหรือดวงโลก
ค่ะ
แล้วก็เป็นทวิภาวราศีเมื่อสักครู่อาจารย์ดาอาจารย์ดาวันก็ได้บอกไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นราศีธาตุลมชั้นสาม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทวิภาวราศีคือเป็นสอง เป็นอะไรได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีดาวประจำตัวหรือตนุลักษ์คือดาวพระพุธ เขาบอกดาวพระพุธเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ทายเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธ
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุธเนี่ยก็หมายถึงคำพูดการเจรจาการสื่อสาร
ค่ะ ค่ะ
ความคิดทั้งภายในและภายนอก
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยมีวาทศิลป์
ค่ะ
นะ เอ่อ เก่งในเรื่องการเจรจาและการเข้าสังคมนะ
ค่ะ
ภพที่สามเนี่ยภพสหัชชะ
ค่ะ ค่ะ
นะ ของดวงเมืองดวงโลกเนี่ยก็หมายถึงสหัชชะหมายถึงสังคม
ค่ะ
นะคะ เรียกว่า เอ่อ เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดเพราะฉะนั้นก็เก่งในการเข้าสังคมรู้จักการเจรจา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พาทีด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่ามีความรู้ มีความสามารถ มีความคิดหลากหลายกล้าแสดงออก แล้วก็อาชีพที่ดูแล้วความน่าจะเป็นได้มากก็พิธีกร
ค่ะเป็นพิธีกรวิทยากรนักพูด
วิทยากรนักพูด นักแสดง
เอ่อ นักคิด นักวางแผน
ค่ะ ค่ะ
นะ เป็นนักขายนะคะ
ได้หมดเลยนะคะ
ได้หมดเลยนะคะ
นักร้อง
นักร้องแล้วก็ยังเป็นคนที่
ค่ะ นักวิชาการ
อ่าเป็นนักวิชาการก็ได้ เป็นคนคิดเร็ว ทำเร็วเปลี่ยนแปลงเร็วนะคะ
อ่ารวดเร็วค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นราศีธาตุลม
เออ
นะคะ
ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็โกรธง่าย หาย หายเร็ว เหมาะเป็นนักวางแผนมากกว่าเป็น
นักปฏิบัติ
เออ
นะคะเพราะว่าคิดเร็วทำเร็วพระพุธ
เนื่องจาก เออรวดเร็ว
ครองราศีธาตุลม
แล้วก็จุดเด่นก็ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันได้ ทำนู่นก็ได้ ทำนี่ก็ได้ ทำนั่นก็ได้
ทำได้หลายอย่าง
มีความสามารถพิเศษเก่ง
มีความสามารถพิเศษนะคะแต่ว่าดาวพุธเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวที่วิปริตมากที่สุด
เออ เออ
ในบรรดาดาว
ปีละ
ปีหนึ่งปีเนี่ยสามครั้งหรือบางครั้งเนี่ยถึงสี่ครั้ง
สี่ครั้งเออนะคะเพราะฉะนั้นดาวพุธเรียกว่าเกี่ยวกับสมอง
นะคะใช่ค่ะ
ปาก ลำไส้เนี่ยต่างๆนะคะ เป็นความคิด
ความคิด
ความอ่านความสามารถนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นดาว เป็นดาวศีลธรรมด้วยอาจารย์ ดาวพระพุธนะคะ ใจอ่อนด้วยนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวธาตุน้ำนะคะ
ใจอ่อน ใช่ค่ะ
สถิตอยู่เรือนราศี ราศีมิถุนราศีธาตุลมเพราะฉะนั้นน้ำกับลมเนี่ยก็ความคิดเนี่ยโลดแล่น
มิถุน ธาตุลมนะคะ ค่ะ
ชอบท่องเที่ยว
ค่ะ
มีความคิดจินตนาการได้ได้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตอนนี้ดาวพระพุธซึ่งเป็นตนุลักษ์อาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนพันธุ ตอนนี้โคจรสถิตภพที่สามมาร่วมกับดาวพระอาทิตย์ภพที่สามเรียกว่า
ค่ะ อ่า เรียกว่า
ตอนนี้พระพุธมาสถิตภพที่สามเรียกว่า
สัจชะ
เกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตนุไปสัจชะนะคะ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ดาวพระพุธเนี่ยโคจรวิปริตถอยหลังนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าถอยมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ
ค่ะ
ถอยอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพักถอยหลังก็หมายถึงไม่คืบหน้า
ค่ะ
ฉะนั้นก่อนหน้านี้คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็มีการทบทวนนะคะ เอ่อ อยู่ในภพสัจชะเนี่ยก็เป็นในเรื่องสังคมเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด
ค่ะ
นะ แต่มาตรฐานตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าได้มา เอ่อ เรียกว่ามหาจักร
ค่ะ
ราชาโชคและอุจจาวิราช
ค่ะ ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้คนลัคนาราศีมิถุนนะคะ ก็ช่วงนี้ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ดาวพระพุธจะพักถอยหลัง
ค่ะ
แต่นะคะก็ได้โชค
อืม
นะคะ แล้วก็ทบทวนในสิ่งต่างๆ และ
ค่ะ
ณปัจจุบันดาวพระพุธโคจรเป็นปกติแล้ว
ค่ะ
นะคะ ก็ทำให้ เอ่อ ท่านเนี่ยนะคะ เริ่มวางแผนคิดอะไรเนี่ยเรียกว่าเดินหน้าแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังได้เขาเรียกว่าได้นราอุดมเกณฑ์อีกนะคะ
ค่ะ
ตัวท่านเองก็มีโชคมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยการเจรจาต่างๆนะคะ เริ่มคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นนะคะอาจารย์นะคะ
ค่ะ อ่าเรียกว่าได้มาตรฐานดีได้มาตรฐานราชาโชคได้มาตรฐานมหาจักรได้มาตรฐานอุจจาวิราช
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นมาร่วมกับดาวพระอาทิตย์ตรงนี้อาจารย์เราต่อดาวพระอาทิตย์เลยดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสัจจะตอนนี้เป็นเกษตรมาร่วมกันสององค์นี้
ค่ะ ค่ะ
ระยะเวลานี้อาจารย์จะเกิดสิ่งที่ดีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ในเรื่องนะคะ การเจรจาติดต่อ สาชะเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าอาทิตย์กับพระพุธเนี่ยเรียกว่าเป็นคู่วิชาการ
ค่ะ
นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ ดาวใดที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ดาวนั้นดับ
ค่ะ
ซึ่งผ่านการดับมาแล้วนะคะวันนี้วันที่
ค่ะ
สอง กันยายนนะคะ ก็เป็นจังหวะที่ดีแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่พระพุธเนี่ยเขาเรียกว่า เอ่อ โคจรออกจากอนัตดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะคิดจะทำอะไรช่วงนี้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนสำหรับคนลัคนาราศีมิถุน
ค่ะ อืม
นะคะ ดาวพระพุธเองเนี่ยก็ยังมาจากเจ้าเรือนพันธุอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ก่อนหน้านี้พระพุธมีปัญหาก็อาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ วงศาคณาญาติอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น
ค่ะ
อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยดาวพระพุธโคจรเป็นปกติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็ทำให้คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะคะ เบาใจไปได้ในเรื่องญาติพี่น้อง
ค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
อ่าตอนนี้เรียกว่าแจ่มใสเบิกบานขึ้นในระหว่างหมู่มวลญาติพี่น้องและก็เพื่อนฝูงตอนนี้
นะคะ เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะอาจจะมีการ
อ่า
เอ่อ ทะเลาะเบาะแว้ง
ค่ะ
นะ เนื่องจากดาวพุธดับอาจจะมีการพูดคุยกันอย่างเขาเรียกว่า
ค่ะ ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าอกเข้าใจกันแต่ตอนนี้เนี่ยปกติแล้วก็ถือว่าคนลัคนาราศีมิถุนนะ
อ่า อ่า
เอ่อรับโชครับลาภแล้ว
กลับมาคืนดีกันอ่ากลับมาคืนดีกัน
อ่านะคะ ค่ะ
มากกว่าเดิม
ค่ะ
เนื่องจากดาวพุธก็ได้มาตรฐานดีเป็นราชาโชคเป็นมหาจักรมหาจักรควักตัวขึ้นเป็นใหญ่
ค่ะ
กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉง
ค่ะ
ช่างผาดโผนหนักหนาน่ายำเกรง
ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ
เออเพราะฉะนั้นผ่านวิกฤต
แล้วก็ยังได้อุดมเกณฑ์
เอออุดมเกณฑ์ด้วยบอกว่า
ค่ะ อ่า
ดี
ดีนะคะ
เออนะคะ
อุดมเกณฑ์นะคะ
เอออุดมเกณฑ์ก็ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นแล้วตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีดาวประจำตัวของท่านหรือตนุรักษ์
ดาวพระพุธนะคะ อยู่ในภพที่สามนะคะ
อ่า อ่าเป็นสัจจะ
ค่ะ สาชะดีนะคะ
อ่าดีเรียกว่าตอนนี้ก็ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับท่านแล้วก็ขอแสดงความยินดีที่ผ่านมารู้สึกว่าพวกท่านอาจจะได้รับโชครับลาภกันแล้วชาวราศีมิถุน
ค่ะ
อ่านะคะเราไปต่ออีกองค์เลยอาจารย์ตอนนี้เรียกว่าน่าสนใจมากที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยรับลาภแน่นอนเลยนะคะคือดาวพระราหูไทยมัวไทยมาไว้ถ่ายพระราหูพระราหูท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมนะคะซึ่งเป็นภพสุภะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โคจรไปสถิตที่ภพลาภะภพที่สิบเอ็ดดาวใดเมื่อโคจรภพที่สิบเอ็ดเรียกว่าดาวนั้นให้คุณยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ พระราหู
ค่ะ
นะคะ เขาเรียกว่าเป็นดาวใหญ่ให้โชคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาจากนะคะ เจ้าเรือสุภะ สุภะลาภะนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ
ค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็ได้โชคลาภจากบุคคล ซึ่งนะคะมีความเป็นพระราหูก็ได้นะบางท่านนี่อาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ราหูนะคะโยกหลังลัคนาก็ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังได้มาตรฐานที่ดีนะคะ เรียกว่าเป็นเทวีโชคนะคะพระราหูเนี่ยเป็นดาวธาตุลมในโลกธาตุ
ค่ะ ค่ะ
โคจรสถิตธาตุไฟก็เรียกว่าเป็นธาตุที่ส่งเสริมกันนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้ท่านเนี่ยได้โชคลาภจากพระราหูต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศผู้ใหญ่ระดับสูง
ค่ะ
นะผู้มีอิทธิพลต่างๆคอยอุปถัมภ์ค้ำชูผลักดัน
ค่ะ
นะคะ มานานแล้วนะคะซึ่งนะคะพระราหูก็จะยังอยู่ที่นะคะราศีเมษนะคะไปจนถึงวันที่
เออ ราศีเมษค่ะ
สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ก็อีกไม่นานแล้วค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเดี๋ยวพระราหูเนี่ยก็จะย้ายราศีนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เข้าไปที่ราศีมีน
ค่ะ
นะ เรียกว่าโคจรย้อนจักรนะคะ
ค่ะ
เป็นภพกรรมะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานอีกครั้งหนึ่งนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยดีนะคะ
เออ ค่ะ อ่า
ก็เรียกว่าได้ได้ลาภได้รับการสนับสนุนนะสุภะเนี่ยเขาเรียกว่า
ได้ลาภ ค่ะ
ต่างถิ่นต่างแดน
ค่ะ
ต่างประเทศนะ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ผู้มีอิทธิพลนะคะ
อ่า
เนื่องจากดาวพระราหูเนี่ยเป็น เป็นผู้มีอิทธิพล
อ่า
นะคะ
ราหูเมื่อให้คุณก็อนันต์ให้โทษก็มหันต์เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนนะคะเมื่อดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเรียกว่าดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวธาตุลมแล้วก็ไปสถิตในราศีธาตุไฟเรียกว่าให้พลังสูง
ค่ะ ค่ะ
เป็นดาวยงยศด้วยแล้วก็เรียกว่าเมื่อวานเนี้ยท่านอาจจะได้รับลาภก้อนใหญ่ไปแล้วก็ได้นะคะแต่หลังจากนี้หลังจากวันที่สิบเจ็ด
อ่า ใช่ค่ะ
ตุลาอาจารย์เพราะมีประมาณสองเดือนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ราหูยกเข้าราศีมีน
ค่ะกัมมะ
อ่ะ กัมมะนะคะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะ ที่บอกไปนะคะว่า เอ่อ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน สุภะมากัมมะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นภพเรือนที่ดี ก็ได้รับความสำเร็จในเรื่องงาน อาจจะมีการเปลี่ยนงาน อาจจะมี เอ่อ คนชักชวนนะคะให้ไปทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับพระราหูนะคะ บางท่านอาจจะไปดูแลเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ งานต่างประเทศก็ได้
ค่ะ
นะคะ งานเกี่ยวกับแสงและเงา งานเกี่ยวกับจินตนาการต่างๆ
ค่ะ
งานวงการบันเทิงก็ยังได้
ค่ะ
นะ หรืองานเกี่ยวกับการขายนะคะก็อาจจะส่งออก
ค่ะ ค่ะ
นำเข้านะคะ
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าทำให้คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะคะ ยังดีอยู่ในเรื่อง
ค่ะ
ในเรื่องงานการงานนะคะ
การงานนะคะ เรียกว่างานออนไลน์ก็ได้นะคะมีออนไลน์เนี่ยท่านก็สามารถประสบความสำเร็จได้เกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศได้หมดเลยเออนะคะ
ต่างประเทศนะคะ ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ก็เป็นจุดพลิกผันเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าขอแสดงความยินดีด้วย
ใช่ค่ะ แต่คนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเดิมเนี่ยนะคะภพกัมมะเนี่ยเป็นพฤหัส
ค่ะ
เอ่อ เรียกว่าเป็นบ้านของพระพฤหัสบดี
ค่ะ
อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับงาน เขาเรียกว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะ คือเรียกว่าไม่ ไม่ถูกโฉลกนะคะก็ให้เน้นไปในเรื่องออนไลน์ต่างประเทศ
อ่า ค่ะ
นะคะ หรืองานวงการบันเทิงงานแสงและเงางานเกี่ยวกับ
ค่ะ อ่าเรียกว่าให้คุณ
อ่า การตัดต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ให้คุณกับคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ
ค่ะอ่า เรียกว่าได้หมดเลยนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูนะคะอาจารย์เราไปตอนที่ดาวเพื่อนแก้วเกลือฝันกับดาวพระราหูก็คือดาวพระเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ทายมัว
ทายเมา
ให้
เอ่อ เอ่อ พระเสาร์นี่ต้องเป็น
ทายทายโทษ
ทายทุกข์นะคะ
ให้ทาย
ให้ทายพระเสาร์ค่ะ
ทายโทษทายทุกข์ให้ทายพระเสาร์นะคะถ้าทายมัวทายเมาไม่ทายพระราหูพระราหูผ่านไปแล้วนะคะค่ะวันนี้อาจารย์ดาวก็ปกติแต่เราสองคนเนี่ยเรียกว่าก็ปกติอยู่
ก็อันนั้นพระราหู ค่ะ
<laughs> นะคะดาวพระเสาร์นะคะซึ่งเป็นดาวสนิเทพเป็นเทพแห่งความเชื่องช้าอดทนรอคอยอดกลั้นตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพสุภะนะคะก็แล้วก็เป็นเรือนของคู่มิตรนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เป็นเรือนพระราหูท่านใดก็ตามที่มีดาวพระราหูสถิตอยู่ตรงนั้นเป็นเกษตรแล้วเมื่อเสาร์มาทับนี่ก็จะดีขึ้นแต่ตอนนี้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยของชาวราศีมิถุนตอนนี้เมื่อดาวพระเสาร์มาสถิตที่ภพสุภะจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ พระเสาร์นะคะ มาจากเจ้าเรือนมรณะ
ค่ะ
มรณะมาสุภะนะคะเจ้าเรือนมรณะก็หมายถึงความตาย
ค่ะ
การสูญสิ้น การแปรสภาพ การโยกย้าย
ค่ะ ค่ะ
มรดกหรือพินัยกรรม
ค่ะ
นะคะ ไปสุภะก็เรียกว่า เอ่อ ความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องมรณะสำเร็จก็หมายถึงท่านใดที่นะคะรอในเรื่องมรดกพินัยกรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าปีนี้ นะคะถึงปีหน้า
ค่ะ
นะสองปีครึ่งที่พระเสาร์เนี่ยนะคะมีโอกาสสำเร็จในเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ที่ตกทอดมาเป็นมรดกพินัยกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยหมายถึงที่ดินสิ่งก่อสร้าง
ได้แน่ ค่ะ
นะคะอสังหาริมทรัพย์นะก็เรียกว่าประสบความสำเร็จท่านที่คิดจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะเรียกว่ามีความสำเร็จเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องวิถีชีวิตด้วยนะคะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์เรียกว่ามีความวิตกกังวลในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในเรื่องการเปลี่ยนแปลงการยกย้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะกังวลในเรื่องวิถีชีวิตของตัวเองตนเองนะว่าหน้าที่การงานการดำเนินชีวิตหลังจากนี้ไปชีวิตของท่านจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือเป็นในทิศทางที่
อืมอืม อืม ยังไงบ้าง
อ่าเป็นยังไงบ้างนะก็คือคนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะวิตกกังวลในเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็เลยทำให้มีความเครียดเกิดขึ้นนะคะในเรื่องญาติพี่น้องในเรื่องเอ่อสิ่งต่างๆภายในบ้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ครุ่นเครียด อ่า ค่ะ เรียกว่าไม่ต้องเครียดช่วงนี้ให้ ท่านชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยช่วงนี้ดีเกี่ยวอิฐหินปูนทราย
ค่ะ อ่า
พวกนี้จะถูกโฉลก
ถูกโฉลกนะคะทำทำรีโนเวททำของเก่าของแก่นะคะ
อ่า อ่าเรียกว่าแปรสภาพ
ใช่ค่ะ
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
อ่า ค่ะ
ตกแต่งต่อเติม
ตกแต่ง ค่ะ
ตอนนี้ได้หมด
ได้หมดนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในเรื่องเกี่ยวกับโรคกระดูกโรคเส้น
ค่ะ ค่ะ
โรคเส้นประสาท
ค่ะ
นะคะ
ข้อต่อเส้นเอ็น
ข้อต่อเส้นเอ็นด้วยนะคะ
อ่า ได้หมด
แต่ในขณะนี้
ค่ะ
นะคะดาวพระเสาร์เนี่ยก็โคจรไม่ปกติเช่นกัน
ค่ะ
นะคะพักถอยหลังมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะคะมิเอ่อ ยี่สิบสาม ตุลาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของความทุกข์
ค่ะ ค่ะ
โคจรถอยหลังอันนี้ถือว่าเบาลง
ค่ะ ดี
ดีขึ้นนะคะดาวบาปเคราะห์เนี่ยอ่อนกำลัง
ไม่ทุกข์เท่าที่ควร
ใช่ค่ะเดี๋ยวพอเข้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมก็จะเริ่มวิตกกังวลคิดมากในเรื่องวิถีชีวิตอีกแล้วนะคะ
มีเวลาให้คิดตอนนั้น
มีเวลาคิด
ค่อยคิดตอนนั้นนะคะค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะที่สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะซึ่งเป็นภพสุภะนะคะแล้วก็ดาวพระเสาร์มาจากมรณะเมื่อสักครู่อาจารย์ตะวันก็ได้บอกไปแล้วช่วงนี้ท่านก็สมควรจะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรในวิถีชีวิตของท่าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทบทวน
ทบทวนให้ดี
นะคะใช่ค่ะ
เนื่องจากตอนนี้ดาวก็โคจรถอยหลังอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็ได้เวลาอาจารย์
พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ